เอาพี่ดาวทำไมต้องมาสูตรเตาถ่านด้วย
ตอนแรกก็พี่จะทำให้เป็นเอกลักษณ์ของพี่ใช่เมื่อก่อนเขาใช้เตาถ่านนะ
เมื่อก่อนนะนะ อืม
แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วลูกพี่ใช้แต่เตาไม่ได้ใช้ถ่าน
ไม่ทันเนาะ
มันอยู่ในด้วยใช่
เพราะว่ามันอยู่อยู่ในไม้ตึกใช่ไหมพี่ ถ้าเกิดไปก่อฟืนก่อไฟนี่มันก็จะควันรบกวนลูกค้าเนาะ
ไม่ได้เลย พี่ก็เลยใช้เตาหนูเตาเป็นเตาถ่าน
อ่า
ที่บ้านอ่ะ ป้าข้างบ้านเคยขายก๋วยเตี๋ยวไงตั้งแต่ที่เป็นเด็กๆอ่ะเขาใช้ฟืนไงฟืนเตาถ่านไงเนาะ
อืม มันจะได้ความร้อนดีตลอดแล้วมันก็จะหอมนะให้พี่
ใช่ จ้า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Crazy Food ผมดูสเก็ตเตอร์ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะไปทานก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านผมเองเนี่ยนะครับ ก็คือพี่เขาให้แบบเครื่องแน่นๆนะฮะรสชาติดีก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะฮะซึ่งร้านเนี่ยมีชื่อว่าร้าน เตี๋ยวริมทางครับอยู่ในซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes
ไหนๆแล้วทุกคนก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์จัดจ้านย่านสะพานใหม่ อี พี หนึ่งนะฮะทุกคนนะฮะสำหรับซีรีส์นี้ผมจะพาทุกคนนะฮะไปทานนะฮะ ร้านเด็ดร้านดังนะฮะร้านเก่าแก่แถวสะพานใหม่เพราะว่าผมอยู่แถวสะพานใหม่บางเขนนะครับโอเคสำหรับร้านแรกในวันนี้ก็เป็นร้านเตี๋ยวริมทางเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยนะทุกคนนะว่าพี่เขาเปิดร้านหรือเปล่าวันนี้ก็ไม่รู้นะครับนี่ผมไม่ได้เตรียมอะไรกับเขานะครับก็จะไปกินเลยนะ เอาละทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะครับร้าน ก๋วยเตี๋ยวริมทางเตาถ่านครับร้านตะวินนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาแล้วกันนะครับ ว่าพี่ก็เปิดร้านมานานหรือยัง สวัสดีครับพี่ ยุ่งอยู่ไหมครับพี่
จ้า จ้าว่าไงคะ
พี่เปิดร้านมานานยังครับพี่
ปีครึ่งค่ะลูกค้า
โอ้โหได้สูตรมาจากใครครับวันนี้
พี่สูตรพี่เองค่ะ
สูตรพี่เองเลยเหรอ
จ้า
อืมให้เยอะนี่ไม่ใช่หมูวันกิโลพี่
หม
หมูตรงหมูเด้งลูกชิ้นเนี่ย
ู ประมาณหกโลค่ะ
โอ้
หมูต่างหากอีกสามโลหมูเด้งหกโลค่ะลูกค้า
เครื่องแน่นเลยนะครับเยอะมาก
แน่นไหมคะ
ปกติเปิดร้านกี่โมงครับพี่
เจ็ดโมงครึ่งค่ะ
ถึงกี่โมงเลย
เจ็ดโมงครึ่งเลิกประมาณบ่ายสองครึ่งค่ะ
บ่ายสองครึ่งเหรอ
หมด
หมดเร็วเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
นี่นะครับทุกคนก็เป็นร้านที่ผมเรียกว่าก็มาทานเมนูในร้านมันมีอะไรบ้างครับพี่
นี่ค่ะเมนูจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟแล้วก็มีทะเลเดือดค่ะทะเลเดือดเมนู
ก๋วยเตี๋ยว มีทะเลเดือดด้วยเนาะนี่นะครับ
นี่เป็น signature ของร้านนะคะ
นี่ทุกคน ก็นี่นะครับเมนูในร้านนะฮะ แล้วนี่เบอร์โทรพี่ร้านเขานะครับ อันนี้คือเบอร์โทรพี่ครับติดต่อรับงานนอกสถานที่ด้วยนะครับ
รับค่ะรับค่ะ
นี่นะครับ เมนูก็มีธรรมดาสี่สิบสี่ห้านะครับ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟนะครับน้ำใสก็มีนะครับลูกชิ้นหมูหมูเด้งหมูหน้าตุมๆทุกคนพอร้านพี่ดามีลอดช่องวัดเจดด้วยนะทุกคนนะเรียกว่ามีครบนี่ก็คือป้ายเมนูทุกคน
ใช่ค่ะแล้วลูกคุณคุณคุณค่ะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่ขายดีไหม
ก็เงียบอยู่นะคะแต่พี่ก็ยังขายหมดอยู่นะคะ
อืมแก๊สเกิดก็ขึ้นเนาะ
มันก็ช้าหน่อย จ้ะ
แก๊สเกิดก็ขึ้นก็พอได้นะพี่
ได้ค่ะนี่ขายดีอยู่นี่ทะเลเดือดนะคะ
มีเมนูเด็ดนะทะเลเดือด
ค่ะอันนี้มีออเดอร์สั่งหกถุง
คนดูไข่แน่นๆเครื่องแน่นๆแน่นๆน่ะคือร้านพี่นะให้เครื่องแน่นมากหน้าแน่นน่ะ
แน่นไหม แต่มันหกสิบบาทแต่เมนูนี้หกสิบทุกอย่างที่ทำเองหมดกระเทียมเจียว
ล้นชาม อืม คิดเองเลยครับพี่สูตรเนี่ย
เก่งไหม
เก่งเนาะ
สุดยอด
ปกติถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากทุกคนใช่มาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยรอนานนะนี่ผมมาวันธรรมดาเพราะผม
เยอะมากค่ะ
<laughs> คนจะได้ไม่เยอะเนี่ยลูกค้ามาเรื่อยๆทุกคน
ไอ้หนูนะก่อนนะลูกนะเดี๋ยวรอพี่ดำแป๊บนึงค่ะ
นะครับ เอียงเปิดหน้าตุ้มตู้
I wanna be the best in the game, invest in my name.
เดือดหมด เลย
Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, a disease, a plague.
สามร้อยหกสิบนะ
We all love to hate, have to play the game, have to make a name.
ลูกค่าก๋วยเตี๋ยวไว้หนอแล้วค่าวินหนูมาพี่พี่
All our insecurities are on display.
พี่ service ลูกช้างหนึ่ง
This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering.
จ้ะรอ แป๊บนึงนะคะลุง
Negativity is a plague for the mentally weak.
จ๋า
No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Oh! To last with the webs I'm weaving, I can change the past with all I'm achieving. Got my foot on
เอาพี่ดาวทำไมต้องมาสูตรเตาถ่านด้วย
ทำไมต้องเป็นสูตรเตาถ่าน
มันหอมอะ มันหอมใช่ไหม
พี่พี่ตอนแรกก็พี่จะทำให้เป็นเอกลักษณ์ของพี่ใช่เมื่อก่อนเขาใช้เตาถ่านนะลูก
เมื่อก่อนนะนะ อืม
แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วลูกพี่ใช้แต่เตาไม่ได้ใช้ถ่าน
ไม่ทันเนาะเพราะว่ามันอยู่มันอยู่ในไม้ตึกใช่ไหมพี่ถ้าเกิดไปก่อฟืนก่อไฟนี่มันก็จะควันรบกวนลูกค้าเนาะ
มันอยู่ใน ด้วยใช่ ไม่ได้เลย พี่ก็เลยใช้เตาหนูเตาเป็นเตาถ่าน
อ่า
ที่บ้านอ่ะป้าข้างบ้านเคยขาย ก๋วยเตี๋ยวไงตั้งแต่ที่เด็กๆอ่ะเขาใช้ฟืนไงฟืนเตาถ่านไงเหรอ
อืม มันจะได้ความร้อนดีตลอดแล้วมันก็จะหอมนะให้พี่
ใช่ จ้า
แต่เรามาอยู่ในตึกอย่างนี้เราก็ไม่ได้เนอะก็ต้องปรับเปลี่ยน
ใช่ เราทำไม่ได้
แล้วแก๊สก็แพงนะพี่ช่วงนี้
โหสามร้อยหกสิบห้าบาทแล้วเนาะ
ก็ยังไหวเนาะ
ไหวพอตรงที่พี่พอขายได้ไงพี่พอ
อืมครับ
ร้านตะวินนะคะฝากชื่อร้านพี่ด้วยเพราะว่าพี่เอาชื่อตามา
อืม
ทำชื่อร้านเผื่อจะได้เป็นสิริมงคลกับพี่ก่อนพี่เปิดร้านตาพี่ป่วยพี่ไปรักษาไปดูแลตามาสี่เดือนแล้วแกเสียแกก็พี่เลยมาตั้งตั้งร้านพอดีพี่เลยเอาชื่อแก
อือฮึ อ๋อเป็นชื่อแกเนาะ
จะได้อยู่กับพี่ไปนานๆพี่เลยขายดีเลยเพราะเป็นเพราะตานี่แหละ
ตะหวิน ขายดีจริงๆก็คือขายดีจริงๆนะทุกคนเพราะว่าตอนผมมาฝนตกยังไม่มีมาผมมาปุ๊บคนเต็มเลยก็เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารทานกันนะทุกคนผมจะสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำทะเลเดือดนะฮะก็เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารกันนะครับคือตอนนี้พี่ดาวยุ่งมากนะครับลูกค้าเริ่มมาแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปกินอาหารแล้วไปดูหน้าตาอาหารกันนะครับทุกคนครับนี่คือเมนูที่ผมสั่งมานะครับ
หลานตะวิน
ต้มยำทะเลเดือดทุกคนอันนี้หกสิบบาททุกคนดูดิ ดูดิทุกคน คือปกติพี่ดาวแกให้หน้าแน่นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเครื่องแน่นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าผมมาทานนะครับปกติแกก็ให้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ คือที่ร้านจะมีเมนูเป็นแบบต้มยำน้ำใสเย็นตาโฟด้วยนะครับทุกคนหรือแบบอันเนี้ย signature นะครับเป็นเมนูต้มยำทะเลเดือดทุกคนดูดิ เนี่ยดูนะครับ ในเครื่องก็จะมีแบบหมูเด้งมีกุ้งลูกชิ้นมีเกี๊ยวด้วยนะทุกคน นี่แล้วก็มี ไข่ต้มด้วยทุกคนยางมะตูมดูดิโอ้โหน่าทานมากนะฮะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะฮะทุกคนดูดิอืม จุกๆบอกเลยว่าจุกๆ ทุกคนเดี๋ยวเรามาทานกันเลยแล้วกันนะฮะ ชิมน้ำก่อนนี่ รสชาติจัดจ้านแล้วไม่ต้องปรุงหรือถ้าเกิดใครชอบแบบ รสจัดกว่านี้ก็เติมเอานะครับพวกพริกพวกน้ำส้มหรือน้ำตาลอะไรแบบนี้นะครับ ของดี พี่ดาวให้เยอะขนาดนี้ได้กำไรไหมเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะพี่ขายดีอยู่
<laughs> ได้นะครับพี่บอกได้กำไรเลย กุ้งทุกคนกุ้ง แซ่บอยู่แล้วทุกคน คือแซ่บอยู่แล้วไม่ต้องปรุงเลย จุกๆนี่ทานเส้นก่อน
พ่อมีข้าวเปล่า
ปลาด้วยนี่ชิมปลา เผ็ดเผ็ด หมูสับ
ว่าเจ๊นุชอ่ะ เจ๊เอ็มอ่ะ
ดูหมูเด้งกันด้วย
เขาชื่อเจ๊นุช
ตอนนี้ซื้อกลับบ้านไปฝากคุณพ่อคุณแม่ครับสองถุงทุกคนต้มยำทะเลเดือดก็ไอเมนูพิเศษเนี่ยต้มยำทะเลเดือดเนี่ยมันมีจำกัดนะทุกคนถ้าเกิดใครอยากจะมาทานก็ต้องมามาเร็วหน่อยพี่ดาวบอกมันมีจำกัดมันมีจำนวนจำกัดนะฮะ ขอตัวทานต่อทุกคน
ฝากด้วยนะคะ ร้านหลานตะหวินค่ะพหลโยธิน สี่สิบแปด แยก สามสิบ สนใจแวะมาชิมได้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าล่วงหน้านะคะ ที่มาอุดหนุน
ครับ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านร้านเตาหวินอยู่ในซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด แยก สามสิบ ทุกคนมาง่ายนะฮะทุกคนแล้วก็ใครที่มาถึงตรงนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ช่อง CrazyFood ให้ด้วยนะทุกคนนะ ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนบ๊ายบาย
All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.